สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเลยลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาถามนับตังนะคะว่านับตังจะได้ไปเที่ยวแล้วตื่นเต้นไหม นับตัง อันดับแรกนะ นับตังจะได้ไปเที่ยวที่ไหนนะ
ที่เขาใหญ่
หนูไปกับใครคะ
ไปกับป้าแตน
แล้วก็ไปกับใคร
ไปกับลุงพล
ขี่รถอะไรไปนะ
ขี่รถตู้ไป
ขี่รถตู้ใครอ่ะ
ขี่รถตู้ลุงพลไป
โอ้โห จะได้ไปเที่ยวแล้วตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
หนูจะได้ไปเที่ยวที่
โรงแรม
โรงแรม โอ้โห โรงแรมที่ไหนอ่ะ
โรงแรมที่ดีใจ
ที่ดีใจไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
อ่ะ หนูจะได้ไปเที่ยวที่ไหนนะ
ที่อยู่เขาใหญ่
โอ้โห แล้วไปเที่ยวที่มีสระว่ายน้ำไหม
มี
เพราะว่าหนูซื้ออะไรไว้แล้ว
ซื้อขนม
ซื้อห่วงยางไว้แล้วนะคะ ที่แรกว่าจะไปเที่ยวทะเลใช่ไหม บอกนับตังแรกๆว่าจะไปเที่ยวทะเล
ใช่
นับตังก็รีบเลยนะคะ รีบซื้อห่วงยางไว้เลย รอตั้งแต่เดือนที่แล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงกำหนดที่จะไปนะคะ แล้วก็มา เกิดว่าไปเที่ยวทะเลนะคะ เราก็ไปหลายวันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ด้วยการที่ทำงานด้วยเนาะ ไปเป็นอาทิตย์อะไรแบบนี้มันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ หลายวันเนาะ นับตังก็จะงอแงนิดนึงนะคะ ก็เลยเปลี่ยนสถานที่ไปที่ใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็น ที่เที่ยวของเรานะคะ ที่เที่ยวใหม่ก็คือเขาใหญ่นั่นเองนะคะ ก็ จะหาสถานที่พัก นับตังทำอะไรอะคะลูก ก็จะหาสถานที่พักนะคะ แล้วก็ที่ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็มีสระว่ายน้ำให้นับตังเล่นห่วงยางด้วยใช่ไหม นับตัง อยากว่ายน้ำไหม
ว่ายเอาแว่นตาด้วย
อะไรนะ
แว่นตา
แว่นตาด้วย ใส่อะไรด้วย
ใส่ชูชีพ
ใส่ชูชีพ ใส่ชูชีพด้วยทุกคน โอ้โห เด็กแค่นี้นะคะ <laughs> รู้จักใส่ชูชีพแล้ว นึกว่าจะตอบว่าใส่ชุดว่ายน้ำซะแล้ว ก็เดี๋ยวหา ชุดว่ายน้ำนะคะให้นับตังเนาะ นับตังมองกล้องเร็ว อยากใส่ชุดว่ายน้ำไหม แล้วก็อยากได้อะไรนะ
ชูชีพ
ชูชีพ ใส่ชูชีพเหรอลูก โอ้โห กันจมน้ำเหรอ
การจมน้ำ
อ๋อ ย้ำอีกที ใกล้จะได้ไปเที่ยวแล้ว ตื่นเต้นไหม
จริงๆ
อยากไปเที่ยวไหม
จะไป
ไปกับใคร
กับป้าแตนนะ
มองกล้องดีๆ ไปกับป้าแตนใครพาไปนะ
ลุงพล
ลุงพลเป็นคนขับรถเหรอ ไปรถใคร
ไปรถตู้ ไปรถตู้คน
โอ้โห อันนี้ไม่ได้บอกนะคะว่ารถตู้อะไรเคยมีรถตู้ลุงพลมีรถตู้อะไร ไม่ได้บอกนะคะ แต่รู้ น่าจะหนูรู้มาจากไหนอะ ใครบอกว่าลุงพลมีรถตู้แม่เคยบอกเหรอ อ๋อแม่เคยบอกนานแล้วล่ะแล้วนานแล้วเหรอลูก
อืม
หนูก็เลยจำมา ว่าจะไปรถตู้ลุงพลใช่ไหม โอ้ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้ว ใกล้ใกล้นับตังจะได้ไปเที่ยวแล้วนะคะนับตังก็นับวันรอนะคะก็ประมาณเดือนเมษายนนี้นะคะที่เราจะได้ไปเที่ยวเขาใหญ่กันนะคะนับตังดีใจไหม
เที่ยวทะเล
เที่ยวทะเลไม่ได้ไปแล้วลูก
ฮะ
ทะเลไม่ได้ไปแล้ว
จะไปไหนอ่ะ
ก็จะไปไหนล่ะที่แม่บอก
เขาใหญ่
ใช่แล้วเขาใหญ่ก็มีสระว่ายน้ำด้วย
แล้วก็ทะเลก็มีสระว่ายน้ำนะคะ
ทะเลก็มีสระว่ายน้ำนะคะทะเลนั้นมันมีน้ำอยู่แล้วค่ะ อะไร โอเคนะคะคลิปนี้ก็พามาดูความตื่นเต้นแล้วก็ความน่ารักของนับตังนะคะว่าจะได้ไปเที่ยวแล้วนะคะคือตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะว่าจะได้ไปเที่ยวทะเลนะคะก็ บอกอะไรก็ได้หมดนะคะไม่งั้นแม่จะไม่พาไปเที่ยวทะเลนะคะก็ทำตามหมดเพราะว่าเอาทะเลมาอ้าง และทีนี้นะคะไม่ได้ไปทะเลแต่ก็ได้ไปเที่ยวเหมือนเดิมนะคะเปลี่ยนแค่สถานที่เนาะก็ดีใจเหมือนเดิมนะเพราะว่าได้ไปเที่ยวแล้วก็ จะได้ไปไล่ทองสมบูรณ์ด้วยนะคะทุกคนคือแค่เอารูปให้นับตังดูนับตังก็ตื่นเต้นแล้วอยากเล่น ไปแล้วไปไหนไปไหน ไปไหนเอาอะไรมาอ๋อน้องมา อันนี้คือใครเอาให้อ่ะ ตุ๊กตามาจากไหนอ่ะ ใช่ป้าแตนเอาให้ปะ อ๋อ ตุ๊กตาตัวนี้นะคะ <laughs> มันมีอยู่ 2-3 ตัวนะตัวหนึ่งเป็นตุ๊กตาแฝดเนาะที่ ป้าไปงานกาชาดสกลแล้วได้มาก็ให้แอดมิน คนละตัว2ตัวนะคะนับตังก็ได้ตัวนี้เจ้าตัวนี้ไปโอ้นอนกอดทุกวันแล้วก็อุ๋งอุ๋งนะคะอุ๋งอุ๋งนับตังคือขาดไม่ได้เลยนับตังคือต้อง นอนอุ๋งอุ๋งทุกวันนะทุกคน นอนกอดอุ๋งอุ๋งทุกวัน นี่มาน้อย โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะนับตังก็ตื่นเต้นนะคะนับวันรอแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูนะคะพาไปดูวันที่ได้ไปเที่ยวนะคะว่า พฤติกรรมนะคะของนับตังนะคะความรู้สึกของนับตังเป็นยังไงในวันที่ไปเที่ยวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs>